พี่แก้วเคยเอวสิบเก้านะ
เราไม่เชื่อหรอก
เฮ้ย โอ้โห พี่แก้วเนี่ยติดโซเชียลหนักมาก
แม่ดูถึงเช้า โอ้จัดกระเป๋าประมาณสองวันค่ะเอาหมวกไปสิบใบค่ะ
เนี่ยบ่วงเงี้ย
ไปทริปเดียว
เพิ่งไปหนึ่งทริปลงได้
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเลยเหรอเมนคือใคร
เมนก็คือเหมือนลูกอีกคนแล้วค่ะ
ซอกแซกยกบ้าน
สนับสนุนโดยเคลลี่ครีมเผยผิวสวยดูอ่อนเยาว์จนใครก็ทัก
โคเรคิง Diamond X Series กระทะรุ่นใหม่ล่าสุดจากโคเรคิง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ซอกแซกยกบ้าน
พบกับเราได้ทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงครึ่งนะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ใช่ค่ะนอกจากความสนุกสนานที่เราจะมามอบให้กับคุณผู้ชมแล้วนะคะอย่าลืมเรามีกิจกรรมดีๆพร้อมของรางวัลรอคุณผู้ชมอยู่นะคะสามารถเข้าไปร่วมสนุกได้ที่ Facebook Fanpage ซอกแซกยกบ้านค่ะ
และแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับเป็นนางร้ายรุ่นแม่ที่ควงลูกสาวสวยถอดแบบแม่มาเป๊ะ ขอต้อนรับคุณแก้วอภิรดีและน้องเบลเลลานี
เย้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยืนยันความเป๊ะว่าทำไมเนี่ยแม่ลูกคู่นี้ถึงบอกว่าเป็นพี่สาวกับน้องสาวเพราะว่าเอวเขาเท่ากัน
โอ้โห
จริงอ่ะ
เผลอๆพี่แก้วเอวเล็กกว่าด้วยมั้ง
ไม่ ไม่เล็กแล้วตอนตอนที่สาวๆนะคะตอนอายุประมาณเบลเนี่ยพี่แก้วเคยเอวสิบเก้านะ
ฮะ
จริง
เราไม่เชื่อหรอกเรามาดูดีกว่าว่าปัจจุบันคุณแม่จะดูแลเอวให้เล็กได้เหมือนสาวๆหรือไม่
ยังไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห น่ากลัวมากเลยรู้ป่ะ
ช้าไปช้าไปทีมงานทำจะเอามาให้ เดี๋ยวผมจะวัดมีคนที่เอวเล็กกว่าพี่แก้วอีกอายุใกล้กันใช่ หนุ้ย หนุ้ยมานี่ก่อนดิ
ทำไมต้องทำอย่างนี้ล่ะ
พี่แก้วเอวเท่าไหร่คะ
ตอนนี้น่าน่าจะใหญ่ขึ้นค่ะ
ถ้าประมาณ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
น่าจะใหญ่สุดแล้ว
นี่แต่บ้านนี้คุ้มครับเพราะคุณแม่ไม่ยอมแก่ถูกไหมเพราะฉะนั้นเสื้อผ้าเวลาซื้อมาเขาไซส์เดียวกันเขาใส่ด้วยกันได้
เบลแชร์หรอ
ไม่ใช่แชร์นะคะเบลเบลเคยซื้อไหม เบลเคยซื้อไหม
ใช่เออเบลดีเนาะ
เสื้อผ้าแม่มาใส่
ไม่ต้องเราไม่ต้องช้อปปิ้งเองไหนไหนวันนี้พี่แก้วกับน้องเบลมาแล้วเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราไปซอกแซกยกบ้านกันเลยคุยแบบล้วงลึกเลยดีกว่า
ดีครับเชิญด้านในบ้านเลยครับไปเลยครับ
บ้านร่มรื่น
ถามเลยดีกว่า อันเนี้ยซอกแซกมาก เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเห็นว่าพี่แก้วเนี่ยติดโซเชียลหนักมาก
โดยเฉพาะซีรีส์เกาหลีนี่เห็นบอกติดมากๆ จริงไหม
จริงค่ะ คุณแม่ดูถึงเช้า ดูถึงเช้าจริงๆ
เบลรู้ได้ไงว่าคุณแม่ดูถึงเช้า
เขาเพิ่งปิดไฟข้างหน้าห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเอ้าแม่เพิ่งขึ้นเหรอตีห้าแบบเฮ้ยตีห้าหรือว่าตื่นไม่อะแม่ไม่น่าตื่นน่าจะเพิ่งขึ้นแล้วเพิ่งขึ้นจริง ๆ ใช่ค่ะ
ลูกชายเดินผ่านเดินเข้าเดินออกเดินเดินผ่าน มีวีซ่ายังไม่หมดอีกเหรอ
นึกว่าไปเกาหลี
นึกว่าไป
กลับไทยได้แล้ว
โอ้โหสมมติว่าถ้ารุ่งรุ่งเช้ามีงานก็คือไปต่อได้เลยอย่างนี้ไหม
อ๋อไม่
อ๋อไม่ต้องไม่มีงาน
ต้องไม่มีงานต้องไม่มีงานถ้ามีงานก็ไม่ได้เดี๋ยวสติไม่อยู่
ลูกสาวดื้อไหมพี่แก้วน้อง
แม่ยังไงลูกก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว แม่ยังไงลูกก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว ดื้อค่ะ บอกซ้ายไปขวาบอกขวาไปซ้าย แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ดื้อเพราะว่าเขาอยากดื้อลองดีนะเขาอยากดื้อเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาพิสูจน์แล้ว
ว่าลูกสาวดื้อนะอันนี้เป็นเรื่องอดีตแล้วนะ ปัจจุบันแม่ดื้อแล้วนะ
จริงหรือเปล่า
แม่ดื้อกว่าแล้วนะเบลยังไงไหนบอกซีฟ้องเลย
แม่เหรอคะคือเรื่องดื่มดื่มน้ำด้วยค่ะดื่มน้ำดื่มน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูจะเตือนตลอดว่าเออเนี่ยไม่อยากให้คุณแม่ดื่มน้ำอะไรแบบนี้
นี่คือดื้อนะปิดไม่ฟัง
ใช่ค่ะเพราะเพราะว่าเหมือนหนูว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพค่ะแล้วเขาว่าดื่มน้ำอัดลมมาตลอด
ไม่ไม่ใช่ตลอดนะพี่ไม่เคยดื่มน้ำ
ไม่ดื่มน้ำแล้วก็ไม่ชอบใส่แว่นคือเดี๋ยวนี้เขาเริ่มตาไม่ค่อยดีเขาก็ยังพยายามแบบ เวลาเล่น เล่น
ตาไม่ดีอะไรตาใสเหนียวเหนียว เวลาพี่ดูมือถือเนี่ยลูกจะต้องมาแซวว่าอะไรเนี่ยเวลาดูรูปนะปั๊บหยิบปุ๊บหยิบปุ๊บนิ้ว
ใช่มันต้องซูมไงพอซูม
นิ้วจะเป็นอย่างเงี้ย
ประโยคมันไม่ต่อแล้วเวลาอ่านแล้วมันต้องเลื่อนแล้วมันอ่านไม่
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตลอดเลยนะ
เราถูกฝึกมาเป็นอ่านมันอ่านหนังสืออ่านแล้วมันต้องอ่านทั้งแถวอย่างเงี้ย
New normal New normal ฝึกต่อไปนะน้อง
จ้า
พี่แก้วเห็นบอกว่าเคยงอนลูกสาวด้วย
งอน
งอนเรื่องอะไรอะคะดูสนิทสนมกันจนไม่น่าจะ
งอนบ่อยปีใหม่ที่ผ่านมาก็ไปสวดมนต์ข้ามปีแทนที่จะอยู่กับแม่แม่ไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศก็ไม่อยู่เขากลับมาเราก็แบบนั่งอยู่เหมือนพระประธานเนี่ยนั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ประตูก็ต้องพุ่งมาพุ่งมาปั๊บคว้าหมากอด แม่ก็นั่งอยู่ยังอยู่ลอยหน้า
ก่อนหมาก่อนแม่พูดง่ายๆงอน
นะ เขาก็แบบว่าคงรู้ว่าพี่พี่งอนอะไรเงี้ยอ้าววันนี้เบลอันนี้มาให้มีทานด้วยพี่ก็ยิ้มแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใจอ่อนแล้ว
ใจอ่อนแล้ว
แสดงว่าไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่
ไม่ได้เรื่องใหญ่แต่ก็จะงอนลูกเรื่องเรื่องเรื่องไม่ค่อยมากอดมาหอมหอมหมามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยบ่อย
น้อยใจ
น้อยใจ
แล้วเรื่องที่แม่ชอบไป extreme อะกีฬา extreme
อ๋อนั่นก็ด้วยค่ะคือเขาก็เหมือนเขาแบบว่าเขารู้สึกว่าตอนเนี้ยคือเขาก็เริ่มแบบว่ามีอายุมากขึ้นใช่ไหมคะขอโทษค่ะ แล้วเขาก็เขาก็เหมือนประมาณแบบเหมือนอยากไปใช้ชีวิตช่วงนี้ค่ะแล้วก็อยากใช้ชีวิตช่วงนี้กับลูกๆด้วยและได้ถ่ายภาพสวยๆด้วยแต่ครั้งเนี้ยพอเล่นพวกเนี้ยปุ๊บอะตอนเนี้ยล้มมามันไม่เหมือนตอนแบบอายุสาวๆแล้วไงคะเขาเป็นสายลุยค่ะ
อยากให้ลูกได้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 ทำทุกอย่างที่พี่เคยทำไงแบบพี่ขี่ม้าพี่ก็มาเลยลูกไม่ต้องกลัวขึ้นไปเลยเต็มที่
ค่ะ ไป เวลาไปเที่ยวนอกจากกีฬา extreme เนี่ยคือการถ่ายรูปที่คุณแม่ชอบที่สุดค่ะ
นี่
คือชอบชอบมาก
นี่ นี่อันนี้แค่ส่วนหนึ่งเวลาเดินทางสมมติไปทะเล
โอ้โหจัดกระเป๋าประมาณสองวันค่ะ
นะ จัดกระเป๋าสอง
เอา
ล่วง
วัน
หมวกเอาหมวกไป
หน้า
accessory นะ
เนี่ย
prop
เอาหมวกไปสิบใบค่ะ
เพียบ เนี่ยบ่วงเงี้ย
ไปทริปเดียวคือวันหนึ่งค่ะพี่โน่คือเขาจะเอาชุด
นี่คือของพี่แก้วหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะนี่นี่เอามาแบบส่วนน้อยนะคะเราไปที่หนึ่งใช่ไหมคะเขาจะต้องมีประมาณสี่ห้าชุดแล้วก็แบกกระเป๋าไปเปลี่ยนชุดเสมือนอยู่หลายวัน
ใช่
แล้วรูปออกมาใครเยอะกว่ากัน
เขาค่ะ
แม่เยอะกว่า
ใช่
ก็คือไปหนึ่งทริปลงได้เดือนครึ่ง
ไม่ไม่ไม่ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเลยเหรอ
ลงได้เป็นปีค่ะลงได้เป็นปีรูปเขาอะ
โห
จ้างตากล้องไปเอง
ใช่ไม่ใช่เพราะอะไรนะคะเพราะว่าเหมือนคุณแม่เขาบอกว่าเนี่ยตอนแรกเบลขอแบบมัมมี่คะเบลว่าซื้อกล้องไหม
ลูกก็บอกให้ซื้อกล้องมานู่นนี่เราก็นั่งนึกซื้อกล้องแล้วใครถ่าย
เป็นแสนนะ
ใครใครต้องเรียนรู้ในการถ่าย
ใช่ใช่คนเล่นด้วยอะไรด้วย
อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วคนถ่ายคือใครแล้วจะถ่ายให้เราตลอดไหม
เอ้ยทำไมไม่ให้คนนี้ถ่ายอ่ะ
ใครเอ่ย
เออ
พี่ต๊อดอะเหรอ
พี่ต๊อดไม่ต้องเลย
อ๋อเหรอ
บางทีหัวกับเท้ายังไม่ครบเลยพี่ต๊อดบอกนี่อยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
ที่พูดถึงคนที่จะมาส่งความรักความคิดถึงไม่ใช่พี่ต๊อดเป็นใครมาดูค่ะ
สวัสดีครับผมอาเมนสวัสดิพันธ์นะครับ ก็อยากให้มามีดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมผมยังรักมามีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าไม่มีอะไรจะเมาส์มอยนะครับ ผมเนี่ยทำคะแนนกับมามีมาตั้งนาน อยู่ดีถ่ายรายการจะได้มาผมเมาส์มอยได้ยังไงครับ ไม่ได้ครับ
อ่าใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะ
แหม
เรียกว่ามีด้วยใครอ่ะ
แหม
ไอ
ใครอ่ะ
ห่วงห่วงห่วง
อาเมนคือใครเหรอคะ อาเมนคือใคร
อาเมนก็คือเหมือนลูกอีกคนแล้วค่ะ
ไอ
นะก็เป็นเป็นเด็กดีน่ารักนะคะก็ว่าง่ายอยู่เป็น
ก็คือพูดง่ายๆก็เป็นคนรู้ใจของเบล
อ่าใช่ค่ะ
อ่า อ้าวเรียกมาคุยกันเลยดีกว่าขอต้อนรับน้องอาเมนครับ เคยเจอพี่ออสไหม เขาก็เปิดใจแล้วแต่เปิดขนาดไหนไปฟังป้าเขาพูดถึงไหม
เฮ้ย ซอกแซกยกบ้าน ซอกแซกยกบ้าน
สนับสนุนโดยคอลลาเคนโกพลัส ซี เค
เอ เอ็ม พี เอ็ม ขนมซูเฟล่แพนเค้กต้นตำรับแท้จากฮ่องกง
ขอต้อนรับน้องอาเมนครับ มาเลยสวัสดีครับ
น้องอาเมนนะเห็นเรียกมามีมามีอ่ะมาถึงแล้วก็เลยอยากรู้เลยว่าเออความรักครั้งนี้ของน้องอาเมนแสดงว่ามามีก็คือไฟเขียวแล้ว
เราเราทำความรู้จักกันโดยที่มีผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายแบบว่าอยู่ในสายตาเขาดีกว่า
เออน่ารักเนอะ
ครับ
ดีเคยเจอเคยเจอพี่ออสไหม
เจอค่ะ
เรียกพี่ออสว่าอะไร
เอ่อเรียกปลาครับ
เรียกป๋าแล้วเรียกพี่ต๊อดอ่ะ
เรียกตาม
ครับ
เรียกพี่ต๊อดอ่ะเรียก
เรียกพี่ตอด
พี่ต๊อด
เรียกพี่ต๊อดเหรอโอ้โหคนนี้ได้เปรียบเลย
ค่ะ
พี่ต๊อดได้เปรียบเว้ยเออเออ
เพราะพี่ตอดเขาจะให้ทุกคนเรียกเขาพี่ตอดหมด
พี่ต๊อดหมด
ครับ
เออแล้วอย่างเงี้ยพี่แก้วหนูอยากรู้เลยว่าเวลาลูกเราเป็นสาวงี้ใช่ไหม
เลยเออเออ
ค่ะ
เรามีการสกรีนแบบว่าผู้ชายที่เข้ามาพูดคุยกับลูกสาวเรายังไงมีไหมคะ
ก็จริงๆตัวเขาเองก็เป็นคนสกรีนเบื้องต้นอยู่แล้วนะคะแล้วเขาก็จะไม่เคยพาใครมารู้จักกับพ่อแม่อยู่แล้วถ้าเขาไม่รู้สึกว่าเขาผ่านตัวกระบวนการความรู้สึกเขาก่อน
จริงๆก็ยังไม่เคยพาใครมาเจอค่ะ
อืม
ไม่มีนะไม่มีพามาบ้านเลย
ใช่
คนนี้คน
นี่คนแรกเลย
ใช่ค่ะ
แรก
ตื่นเต้นไหมรู้ไหมว่าเป็นคนแรกที่พาเข้าบ้าน
โอ้รู้รู้รู้ครับผมรู้รู้ครับเรียนรู้รู้
รู้นะแล้วเมย์รู้สึกไงบ้างตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมากมากครับ
พี่แก้วเนี่ยบอกว่าถึงความสนิทสนมอาเมนเนี่ยอยู่เป็นในทุกสถานการณ์อย่างนี้ต้องมีบททดสอบหน่อยละ
ยังไง
เข้าเกมของเรากันเลยค่ะว่าใครจะรู้ใจหมามีมากกว่ากันนะคะ
ระหว่างลูกแท้ๆนะกับคนรู้ใจของลูก
นั่น
คำถามแรกมีอยู่ว่า
ซีรีส์เรื่องโปรดของแม่แก้วของหม่ามีที่ดูไม่ยอมหลับไม่นอนคือเรื่อง
อืม คิดหนักแล้วเนี่ยสองคนเนี้ย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เพนท์เฮาส์ทั้งคู่เล
เฮ้ย
ย
โอ้โ
ถูกไหมคะ
เอ
หถูกแล้
อ
เฮ้
โอ
ย
ว
้ยรู้ใจที่สุดเก่งเก่ง
เก่งอ่ะกิจกรรมยามว่างที่แม่ชอบทำมากที่สุดคือ
อ่
กิจกรรมยาม
โอ้
า
ว่าง
โห
โอ้อันนี้ยากแล้วนะ
อันนี้ยาก
ยากแล้วนะ
พร้อมแล้วก็ ตอบครับ
อุ้ยไม่เหมือนกันคำตอบคืออะไรคะ
เล่นมือถือค่ะ เล่นมือถือค่ะ
ลืมไปเลยใช่ไหมมองข้ามจอด
เอาให้ข้อสุดท้ายเลยให้อาเมนทำคะแนน
ครับ
เสื้อผ้าสไตล์ไหนที่คุณแม่แพ้ทางเห็นแล้วต้องซื้อ
โหยากเลยนะครับ
อันเนี้ยน่าจะยากทั้งคู่เลย
เอ้าทำไมยากอ่ะ
โหยากทั้งคู่
หนึ่งสองสาม
เดรส นั่นบอกสปอร์ต
อ๋อ
อ่าพี่แก้ว
จริงๆไม่อยากให้ทั้งสองคนเลยเพราะว่าพี่แก้วซื้อทุกแบบเลย
แทนแทนแท
แท
น
น
นุ้ยจะบอกว่านุ้ยเซอร์ไพรส์มากว่ารู้ว่าแม่ของแฟนอะดูซีรีส์เรื่องไหนอะอันเนี้ยถือว่าอาเมนได้ไปสามคะแนนเอาจริงๆจริงเขารู้ได้ยังไงแล้วรู้ใจกันขนาดนี้เนี่ยแล้วพ่อออสนี่คือเป็นยังไงบ้างอะคะ
ใส่ใจ ใส่ใจอ่ะเขารู้เขาใส่ใจ
พี่ออสเขาก็เขาก็รู้เรื่องลูกนะคะประมาณหนึ่งนะคะที่ลูกไปเล่าอะนะคะเวลาเมนมาแล้วเจอพี่ออสอะไรเงี้ยพร้อมกันเวลาพี่ออสอยู่มาหาที่บ้านอะไรเงี้ยอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาป้าป้าทางนี้เออเออเอาเลยลูกเอาเลยลูก
เขาก็จะเหมือนแบบว่าอ้าอาเมนไม่พาอาเมนมาเหรอไม่พามาหาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋องั้นทางที่สะสะดวกแล้วพี่บอกเลย
สะดวกแล้วถ้าอย่างนี้ก็คือเปิดใจแล้ว
ใช่เปิดเนาะป้าเนาะ
เอ อเขาก็เปิดใจแล้วแต่เปิดขนาดไหนไปฟังป้าเขาพูดถึงไหม
เฮ้ย
อ่า
ไม่มี
มามา
มีเหรอ
ตกใจเลย
ไม่มีก็บอกแล้วพี่ออสไม่พูดจะให้พี่ออสเขาพูดยังไงนี่ลองทำให้สะดุ้งเล่น
ฮะ นี่แล้วหาพร้อมกันเลยนะ
แล้วก็เห็นว่าไปทำกิจกรรมร่วมกัน
ค่ะ
บ่อยๆคืออะไรอะคะ
กิจกรรมที่ทำร่วมกันมากที่สุดนะคะก็คือเวลาไปเที่ยวสิ้นปี
อ๋อ
นะเราจะไปเที่ยวสิ้นปีพร้อมๆกันหมดเมนก็จะเป็นคนหา location มาว่ามีมีรู้ว่าชอบถ่ายรูปมีอันเนี้ยแบบเนี้ยดูดีนะอ่าอะไรอย่างเงี้ยส่วนพี่ชายเขาจะคร่ำบอดเรื่องของอาหารอร่อยของแต่ละประเทศเขาจะรู้หมดเลยก็มาแชร์กันนี่ก็คือกลายเป็นกิจกรรมที่
แสงเหนือไม่มี ปางแสงเหนือ
มันทำงานเป็นทีม
ทำให้เรา ทำเป็นทีม
เหรอ
<laughs> ใช่ใช่
เวิร์ก
เหมือนเป็นบรรยากาศของครอบครัวที่น่ารักมากเลยนะดูแล้วอาเมนไม่ได้เป็นคนนอกที่เข้ามาเลยอ่ะดูเหมือนว่าเธออยู่ในครอบครัวนี้อ่ะคุณพ่อคุณแม่พูดถึงเบลลับหลังว่าไงอ่ะ
เป็นที่รับรู้กันหมด
โอเคครับพอพอพอ happy มาก happy มากเลยครับ
รู้
รู้ได้ไงอ่ะนี่เราสนิทกับบ้านเขาเหรอ
เออแล้วบ้างอุ้ยเบลอะสวยกว่าแม่มันอีก แกรมศูนย์กลางโฮมออฟฟิศใกล้ทางด่วนและห้างสรรพสินค้าทาวน์โฮมโดดเด่นด้วยดีไซน์และฟังก์ชันที่ให้คุณทำงานอยู่ในบรรยากาศอบอุ่นเหมือนบ้านตัวเองและแบ่งเฟสของความเป็นส่วนตัวด้วยระยะห่างของแต่ละหลังมั่นใจหายห่วงกับ ห้า ขั้นตอนระบบรักษาความปลอดภัยกล้องวงจรปิดซุ้มประตูหน้าบ้านที่สูงถึง สองจุดแปด เมตร รวมไปถึงรั้วโครงการสูงถึง สี่จุดห้า เมตร และระบบล็อกประตูแบบดิจิตอล ทั้งหมดนี้วางใจเรื่องค่าใช้จ่ายส่วนกลางได้เลย นอกจากนั้นเพียงแค่มองออกมาจากห้องนอน ก็จะพบกับพื้นที่สีเขียวส่วนตัวข้างบ้านแล้ว
คาดหวังกับความรักครั้งนี้ของลูกสาวยังไงบ้างคะ ยกบ้าน ยกบ้าน
สนับสนุนโดยเคลลี่ครีม เผยผิวสวยดูอ่อนเยาว์จนใครก็ทัก
คาดหวังกับความรักครั้งนี้ของลูกสาวกับลูกชายยังไงบ้างคะ
สิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำให้ความรักมีความสุขนั่นก็คือทำอะไรก็ได้ให้เจริญไปด้วยกัน
อืมอืมอืม
ก้าวไปด้วยกันด้วยความรู้สึกที่ดีต่อกันความจริงใจนะคะมันมันมีในรูปแบบที่เห็นในเรื่องของการกระทำเท่านั้นมากกว่าคำพูดนั่นก็คือการมอบความสุขให้กันและกัน
อื
ขอบคุณมามีมากๆที่แบบว่าที่ให้โอกาสเพราะว่าโอกาสนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากจริงๆนะครับดีใจมากๆครับ
จ้าลูก อื
เฮ้ยน่ารักเนอะ
ม
ครับ
ไปหาแถวไหนน่ารัก
โชคดีอ่ะของทั้งคู่ที่ได้เจอกันแล้วก็คบกันอยู่นะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆถนอมความรักกันเอาไว้ให้นานที่สุดนะครับนะขอบคุณน้องเบลกับน้องอาเมนครับ
ค่ะ ขอบคุณน้องเบลกับอาเมนค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับเราส่งนะครับหนุ่มสาวเขาไปสวีทกันแล้ว
ค่ะ
มาซอกแซกคุณแม่ต่อดีกว่า
โอ
อยากรู้เล้ย
เพราะว่าเรื่องนี้ใครๆก็รู้แต่อยากถามว่าทำไมถ้าบทบู๊บทเศร้าเนี่ย ต้องเลือกแก้วอภิรดีมาเล่นหมดเลย
ก็ชอบที่เขาเห็นความสำคัญว่าอะไรยากๆต้องเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเวลาเล่นละครหนักๆไม่เครียดเหรอคะ
เครียดยิ่งมีฉากร้องไห้ดูโทรมดูเหมือนกับคนเหนื่อยล้ามาทั้งวันทั้งคืนบทเราเป็นบทดราม่าบางทียืนกลางฝนร้องไห้ด้วยแล้วฝนต้องชะด้วยแล้วก็แบบแดดแรงด้วย
โอ้โห
อ่าเนี่ยบทบู๊อะบู๊ยังไงก็ต้องโดนแดดโดนฝน
ลมด้วยทุกอย่าง ทุกอย่างใช่ค่ะ
โอ้โห
กว่าสามสิบปีเพราะว่าพี่แก้วนี่เข้าวงการเร็วด้วย
อืมเข้ามาตั้งแต่สิบห้า
ใช่ไหม สิบห้าสิบหกเพราะฉะนั้นเอาจริงๆกับสี่สิบแล้วจะสี่สิบปีแล้ว
ค่ะ สี่สิบปีค่ะ
แล้วคิดดูนะแต่งหน้าทุกวัน
ค่ะ
แล้วแต่งทั้งวัน
ตอนสาวๆเนี่ยอู้ทนแดดทนลมค่ะไม่อั้นเลยอดหลับอดนอนก็โปะปะหน้าก็ยังสวยปิ๊งแต่เดี๋ยวนี้แย่ลงเวลาเรานอนเราตะแคงนอนเนี่ย
อ่า
บางทีปลอกหมอนเนี่ยมันยุบเป็นรอยมันคลายช้าขึ้นเวลาอายุเยอะขึ้นเพราะ
เป็นรอย ใช่
จริง
อะไรคอลลาเจนเราหมดแล้วมันไม่ผลิตแล้ววัยนี้มันไม่มีทางแล้วเวลาเป็นร่องเป็นอะไรแล้วคลายยาก
ต้อง โอ้โหนี่รูปพี่เหรอ
ก็จะเห็นชัดมากแล้วก็ลงเรื่อยๆแล้วก็ผิวผิวนี่ชัดมากเลยคือเวลาอดนอนเนี่ยตื่นมาเนี่ยรูขุมขนจะกว้างมากเลยเนี่ย
อืม
ยิ่งแก่ยิ่งแห้ง
จริงสุดโทรม
พอมันแห้งแห้งมันก็
มันก็ยิ่งดูแก่
อ่า
เพราะผิวหยาบกับผิวไม่ละเอียดนี่มันดูแก่ง่ายมากเลยใช่ค่ะแล้วก็ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่เป็นหน้าอะไรที่เครียดเลยเลย
ไม่ได้ใช่ ค่ะ
<laughs> หน้านั่งฟัง
คือนั่งมองเฉยๆเหรอโอ๊ยตายแล้
นั่งฟังคนอื่นก็คุยเฉยๆอะเวลาไปไหนมาไหนนะไม่มั่นใจตัวเองยังไม่พอนะยังต้องโปะรอง
ว
โปะรองพื้นหนา
พื้นแบบหนาหนาแบบ
เอามันยิ่งหนาก็ยิ่งดูโป๊ยิ่งแก่สิ
ใช่ยิ่งดูเป็นร่องเข้าร่องเข้ารูแบบสิวตามมาอีกแล้วก็แย่ไปกว่าเดิมอีกก็ไม่รู้จะทำยังไงมีอยู่วันไปออกรายการเจอพี่ดี้
เอา อ๋อ
อ่า
คุณดี้ชนานา
ใช่ค่ะก็เลยสงสัยถามว่าเออพี่ดี้วัยพี่ดี้ก็เกินแก้วแล้วอะทำไมดูผิวหน้ายังดีอยู่พี่ดี้เขาก็เลยแนะนำมาว่าเออเนี่ยดูแลผิวดีๆนะแล้วก็ไม่ต้องไปมากมายขั้นตอนให้มันวุ่นวาย นี่เลยตัวนี้เลย
ตัวเดียวจบ
ตัวเดียวจบ
คืออะไร
อ่ะวันนี้เอามาด้วยแน่สนใจไหมล่ะ
อุ้ยสนใจค่ะ
นี่ตัวนี้เลยค่ะเคลลี่ค่ะ
เคลลี่
คุณเลยใช่ไหม
คุณครับเพราะว่าหลายๆคนดาราคนใช้หมดเลยครับ
คุณสิเพราะว่าหลายๆคนใช้ ใช่ ค่ะ นี่แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยคะใช้ไม่นานก็ดีเลยเห็นผลเลยอย่างแรกเลยคือเขาอุ้มน้ำสารสกัดเนี่ยมาจากไข่ปลาแซลมอนนะแล้วนำเข้ามาจากประเทศนอร์เวย์
อืม
นอร์เวย์เลย
ด้วยนะตัวนี้ก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยมีผิวที่ชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็ช่วยเติมน้ำในผิวแล้วก็พวกริ้วรอยนะคะจุดด่างดำต่างๆดูตรงความยืดหยุ่นตรงนี้เขาต้องมี
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ความรู้สึกที่แตกต่างจากที่อื่นหนึบๆอย่างนี้
หนึบหนึบ
แต่มันไม่เหนียวนะ
มาบอกกัน อ่าเพราะว่ามันไม่เหนียว
เหนอะไหมเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายทาผู้ชายจะกลัวเหนอะเหนอะไหม
ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย
ไม่เหนอะเลยใช่ไหม
ซึมง่ายมากเลยเห็นชัดเลย
ทำไมมันกระจ่างขึ้นมา
เออ
ชัดเลยมันอุ้มน้ำทำให้ดูชุ่มชื้นแล้วก็ไม่แห้งกร้านดูได้ชัดเลยว่าฉ่ำวาวสำคัญที่สุดไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วเพียงแค่กระปุกเดียวเนี่ยอยู่เลยนะ
ค่ะ อือฮึ
ทั้งหน้าใบหน้าใช้ได้หมดถึงคอ
เพราะมันเป็นเหมือน sleeping mask
อ่า
มาร์กไว้เนี่ย
ก็ทาไว้เลยกลางคืน
พอกพอกหนาๆเลยนะไม่ต้องกลัวว่าอุด
อ๋อ แรกแรก
มาร์ก
ตันนะ
แรกแรกๆถ้าผิวมีปัญหาใ
หน้า
ค่ะ
ห้พอกหนาๆเหมือนมาร์กเลยแล้วก็นอนไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนอนไปเลยทั้งคืนเนี่ยเราจะนวดเกิดก็ได้นวดขึ้นนวดแบบนี้ก็ได้นะคะผิวเราจะได้ชุ่มชื้นใช
ตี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 หน่อยอ่า
่
แล้ว
อ่า
ค่ะ
ตื่นมาเป็นยังไงอะคะ
ตื่นโอ้โหรู้สึกได้เลยว่าผิวอุ้มน้ำชุ่มชื้น
อื ม
แล้วก็ไม่แห้งกร้านสำคัญที่สุดเนอะคือมันทำให้ผิวเราสว่าง
ค่ะ
ใช้ได้ตั้งแต่ก่อนนอนยันตอนเช้าบางคนบอกว่าตอนเช้าต้องแต่งหน้าเดี๋ยวจะเหนอะนะ
ไม่เนอะ
ไม่เหนอะไม่เหนอะจริงๆนี่ไม่เหนอะซึมแล้วจริงๆนะคะพี่ใช้เป็นประจำทุกวันเลยนะคะแล้วก็จะช่วยได้ทำให้เกิดผลอย่างชัดเจน
นี่ซึมแล้ว
แต่ส่วนใหญ่คนที่ใช้เคลลี่เนี่ยที่ที่ที่บอกเลย
เห็นได้เลยว่าผิวเราเนี่ยสว่างกระจ่างขึ้นแล้วเมื่อคืนเพิ่งถ่ายละครมานอนได้ไม่ถึง สองสาม ชั่วโมงเองแล้วเรารู้สึกได้เลยว่าผิวเราไม่ดูอ่อนล้าช่วยเติมน้ำในผิวแล้วก็พวกริ้วรอยนะคะจุดด่างดำต่างๆก็จะจางลงอ่ะแล้วถ้าใครที่มีปัญหาผิวแห้งกร้านนะคะแบบเดียวกับแก้วก็ฝากไว้นะคะตัวนี้เพราะแก้วถูกใจมากเพราะมันเป็นเหมือน
อือฮึ อือฮึ
sleeping mask
วันนี้เตรียมฟังโปรดีๆ
เห็นบอกว่าต้องเตรียมเงินเยอะ
ไม่ต้องเตรียมเงินเยอะแคลรี่ครีมหนึ่งกระปุกนะคะราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะแต่วันนี้คุณซื้อเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็จะได้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้วยังแถมครีมพกพาอีกสามกระปุกรวมทั้งมูสโฟมตัวนี้ซึ่งเป็น cleansing นะคะ deep cleansing รวมไปทั้งหมดหกชิ้นในราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทโทรมาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ หรือ add ไลน์ที่ Kelly Cream นะคะสามสิบสายแรกเท่านั้นนะคะคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
อ่าโปรนี้
โอ้คุ้มซะยิ่งกว่า
อืม
คุ้มมากเขา
คุ้ม
ใช
บอกว่าใช้ได้นานถึงสามเดือน
่
ใช้ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายมีใครใช้อีกนอกจากพี่ดีพี่พี่แก้ว
อุ้ยเยอะนะคะคุณคาร่าก็ใช้ค่ะใช่
หุยพี่คาร่าเหรอ
คาร่าคาร่ารุ่นเดียวรุ่นเดียวกันกับคุณแก้วเลยคุณคาร่าอ่า
ค่ะคุณลูกน้ำพาเมล่า ใช่ค่ะแล้วก็ลูกน้ำพาเมล่าด้วยนะคะ
อุ้ยพี่วิลลี่ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะคุณวิลลี่ก็ใช้ด้วยค่ะ
มีหน้าหน้าเขาดีขึ้นเยอะเลยตอนนี้
ใช่อ่ะฮะ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วเหรอคะสามสิบสายแรกโอ้โหไวมากๆเลยงั้นเดี๋ยวแก้วเพิ่มอีกห้าสิบสายเลยนะคะหกชิ้นทั้งหมดตรงหน้าแก้วนะคะจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทโทรมาตอนนี้ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ หรือ add ไลน์มาที่ แอท เคลลี่ครีม ค่ะตอนนี้นะคะโทรมาตอนนี้เลยใช้แล้วแพ้ไม่เห็นผลลัพธ์อย่างที่เราบอกกันไปนะยินดีคืนเงินด้วยค่ะ
เฮ้ย
ค่ะ
ย้ำโปรอีกหนหนึ่งครับหกชิ้นนี้เท่าไหร่ครับสายจะหมดแล้ว
ค่ะ หกชิ้นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเพียงแค่คุณโทรมาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ หรือว่า add ไลน์มาที่ แอท เคลลี่ครีม นะคะคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วโทรมาเลยค่ะ
ต้องขอบคุณบ้านสวยๆของโครงการแกรมนะครับในเครือของ Asset Wise นะครับ ติดตามพวกเราย้อนหลังได้ทาง My Channel Official ครับ
กลับมาติดตามรายการของเราได้ทุกวันอาทิตย์นะคะบ่ายโมงครึ่งทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ แล้วพบกันใหม่กับรายการ
ซอกแซกยกบ้านวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ซอกแซกยกบ้าน สวัสดีค่ะ
จริงๆแล้วถึงแม้ว่าจะจะเลิกลากันไปแต่เขาก็ทำหน้าที่พ่อเหมือนปกติ
เป็นเป็นข้อตกลงของเราค่ะใช่
เป็นข้อตกลงกันอยู่แล้ว
คือเราต้องหยุดแล้วเรื่องของเราอะเพราะมันเสียเวลากับการที่เราจะดูแลเรย์ ตอนที่ทากับคุณหมอแยกกันเนี่ยเขาพูดกับทามาคำหนึ่งซึ่งทาแบบมันทำให้ทารู้สึกว่าโอ๊ยแบบ อิ่มหัวใจแบบโอเคลูกเข้าใจ mommy I'm okay I'm happy to see you happy โอ้โห